ผมนะครับก็เกิดอยู่ที่บ้านปางช้างนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวม้งด้วยกันนะครับ ก็คือหมู่บ้านเราจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เป็นที่อยู่ของช้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามลำห้วยแต่ละที่ครับ แต่ก่อนก็คือมีปลา มีอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ทุกวันนี้คือมีการฉีดยา มีการเผาป่า ทุกวันนี้จะไปหาความสุขแบบเข้าป่าหาปลากินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมือนแต่ก่อน ครอบครัวของผมเองนะครับ มีลูกทั้งหมด เก้า คนเนาะ รวมพ่อแม่เป็น สิบเอ็ด คน ปลูกข้าวโพดค่อนข้างเยอะเป็นอันดับต้นๆของหมู่บ้านเนี่ยนะครับ เขาก็คิดแค่เราทำเยอะๆนะ ปีหน้าเราจะได้ตังค์เยอะ ก็จะได้ตังค์มาเขาจะทำอะไรสักอย่างให้กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายคือมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เขาปลูกเป็นอย่างเดียว ปลูกเป็นในที่นี้คือปลูกแล้วมันขึ้นอย่างเดียว แต่เขาก็ไม่มีการจัดการที่ดีภายในแปลงด้วย เราทำแต่ละครั้งอะครับ เราก็จะใช้พื้นที่ประมาณเขาลูกสองลูก เราคิดง่ายๆว่าจุดไหนที่ไฟไปถึงก็คือทุกอย่างตายหมด มันไม่มีทางเลือก เราต้องทำเพื่อความอยู่รอด พอเราไปเก็บข้าวโพดเสร็จนะครับ เราไปเอาไปสีเนาะ ดูจากสีหน้าของพ่อครับ ที่แบบไปส่งพ่อด้วยการแปลตังเนาะ เขาก็หักโน่นหักนี่หมด ก็เหลืออยู่กับบ้านประมาณ สองพัน ซึ่งตลอดทั้งปีเนี่ย เหลืออยู่แค่ สองพัน ปีๆทำไมเราถึงทำได้แค่นี้หรอ แล้วเราไม่มีสิทธิ์เลือกเลยหรอที่จะทำให้ชีวิตตัวเองได้ดีกว่านี้ มันเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่ที่ทำให้เราคิดว่าเรานี่แหละที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอนาคตของครอบครัวตระกูลเราให้ได้ โรงเรียนเก่าครับ เขาติดต่อมาว่าเออพอดีมีทุนการศึกษานี่นะ ชื่อว่าทุนคนน่านไม่ทิ้งกันนะ ที่ว่าเขาจะมาเอาทุนให้กับเด็กน่านของเรา เรารู้อยู่แล้วว่าพอเราไปเรียนระดับมหาลัยปุ๊บก็คือมันต้องใช้งบเยอะ รู้อยู่แก่ใจว่าพ่อแม่เองเขาไม่ไม่มีเงินทุนที่จะส่งเสียเรา เราต้องคว้าคว้าตรงนี้ให้ได้ครับมองจุดแข็งของเราในหมู่บ้านของเราก็คือด้วยพื้นที่ต่างๆ ก็จะเน้นในเรื่องของการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้มาแทนครับ แล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายอย่างเงี้ยครับเราก็มีสิทธิ์ในการต่อรองราคาอะไรพวกนี้ได้มากกว่าการที่เราไปทำพวกพืชไร่พืชสวนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างพวกพืชไร่พืชสวนคือมันมีอายุในการเก็บเกี่ยวของมันอยู่วัวของเราถ้าสมมุติว่าเขาไม่ซื้อเราก็ไม่ขายเราเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆเราไม่เสียหายมันมีแต่ได้กับได้คือมันจะให้ลูกมันจะโตขึ้นราคามันก็จะดีขึ้น ก็พยายามบอกให้พ่อแม่ครับลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อผักซื้อนู่นซื้อนี่มากินโดยการไปปลูกผักกินเองอยากกินอะไรก็ปลูกไปครับแต่ว่าพยายามลดเซฟพื้นที่ส่วนนั้นเป็นพื้นที่ในการปลูกผักกินเอง สำหรับตัวผมเองนะครับที่เป็นเด็กชนเผ่าม้งคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้ไปเรียนใน พื้นที่ที่มีความเจริญนะครับผมคิดว่าเรานะครับสามารถสู้กับคนอื่นๆในเมืองได้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นเลยครับว่าเราจะสู้กับเขาหรือเปล่าเราจะสู้เพื่อตัวเองหรือเปล่า ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้สามารถออกแบบชีวิตของตัวเองได้ครับ จากเด็กตัวเล็กตัวหนึ่งครับที่ เราต้องขายแรงงานในการ แลกเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับ พอเราไปเรียนปุ๊บเราก็ได้มีองค์ความรู้ต่างๆเราก็เริ่มมองเห็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อของเราในอนาคตว่าต่อไปเราจะไม่ใช่แค่ว่าจะต้องทุกบาททุกสตางค์จะต้องออกมาจากแรงของเราอย่างเดียวนะมันต้องออกมาจากหัวของเราในการวางแผนในการจัดการ นอกจากนี้ก็คือเราจะไม่ใช่แค่ว่าเอาตัวเราเองรอด เราจะมองไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เราหวังว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่จุดประกายให้กับเด็กๆเหล่านี้ให้เขามองเห็นว่าเออไปอย่างนี้ดีนะไปอย่างนี้แล้วมันดีกว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่า น้องๆนะครับเขาก็ต้องเก่งกว่าเราถ้าเขาได้รับโอกาสเหมือนเราครับเขาอาจจะคิดได้ไกลกว่าเราและอนาคตของเรามันจะมีแต่ดีกับดีขึ้นเรื่อยๆครับ